สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ นะครับ คืนนี้ก็เป็นคืนวันที่เท่าไหร่พี่น้องครับ คืนที่23ครับ อันนี้เป็นการเบิ่งอากาศครับในช่วงวันที่24 25เด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่าเนื่องจาก มันยังอยู่ในคืนวันที่23ยังบ่ข้ามคืนพี่น้องครับ เพราะว่าตอนนี้ 5:35 ครับ แอดมินก็มาเบิ่งนะครับ ช่วงนี้มันเอาเนี่ยพี่น้องครับเป็นสีเอา แล้วก็ เหมือนอากาศจะเย็นแน่เอาแน่มันก็ น่าสิเข้าสู่หน้าหนาวแบบ เริ่มต้นแล้วพี่น้องครับ คันเข้าสู่หน้าหนาวเริ่มต้นที่แน่ๆสิ่งที่ จะตามมาก็คือเรื่องของปลายฝนต้นหนาวนะพี่น้องเนาะ แสดงว่าเราต้องเจอ ในเรื่องของฝนสั่งลาเด้พี่น้องครับฝนสั่งลาในช่วงหน้าหนาวนี่ ตามที่ พ้อกันนะพี่น้องครับก็ที่มีช่วงใดครับพี่น้องครับ ช่วงข้าวเหลืองเนาะข้าวเหลืองข้าวสิเกี่ยวจังซี่พี่น้องครับมีอยู่เด้นะครับฝนตกข้ามยามเราสิเกี่ยวข้าวจังซี่ก็มีนะครับพี่น้องแต่ว่าช่วงนั้นก็ แอดมินก็บ่มั่นใจนะครับว่าที่ มีช่วงนั้นบ่พี่น้องครับ ถ้าเบิ่งตาม เรดาร์ดาวเทียมพี่น้องครับ เด้อให้ขออนุญาตแอดมินเข้ามาได้เบิ่งเรดาร์ดาวเทียมแบบฝนและฟ้าผ่าเนาะข้ามตรงนี้มาเลยเด้อพี่น้องครับ มาเบิ่งในคืนวันจันทร์ที่23ตอนนี้ 5:30 เด้อพี่น้อง ตัวนี้อันที่เห็นหมุนติ้วๆอยู่นี่เป็น ลักษณะของ พายุน้อยๆเลยพี่น้องอยู่ในอ่าวเบงกอลนะครับเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำพี่น้องตัว L นี่ครับหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วก็ให้เกิดพายุหมุนนะครับเป็น ตรงนี้นะครับ พายุหมุนเบิ่งเพิ่นแห้งบ่พี่น้องครับคันเฮาเบิ่งลมตรงนี้ก็สิ ประมาณใดพี่น้องครับ5ลม5ลม3แห้งอยู่เด้พี่น้องครับ นี่เห็นบ่ครับ5อยู่ครับ อันลม3นะครับแถวๆนี้นะครับ ก็ถือว่าแห้งนะพี่น้องครับถือว่าแห้งนะครับ ถามว่ามันมีผลบ่กับการเกิดฝนมีตัวพี่น้องเห็นบ่นี่สีแดงนี่คือฝนตกนะครับ แถวๆหม่องไหนเลยพี่น้องคันเบิ่งจากนี่มันก็สิเป็นบังคลาเทศนี่เห็นบ่พี่น้อง เมียนมาครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆเฮาล่ะครับมีผลกับเฮาบ่มีพี่น้องครับมีแน่นอนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อาจสิมีฝน แอดมินก็เข้ามาเบิ่งว่า ช่วงนี้สิมีฝนบ่พี่น้องครับเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วอีกอย่างนึงช่วงนี้ มันบ่ค่อยมีฝนเนาะมีแต่แดดแล้วก็มีลมเย็นยามมื้อเช้าแอดมินก็บ่ได้มาเฮ็ดคลิปทุกมื้อนะครับเพราะว่า เฮ็ดเฉพาะช่วงที่คิดว่า อาจจะมีฝนนะครับก็แวะเข้ามาเบิ่งแล้วก็มาเว้าสู่กันฟังพี่น้องเนาะนะครับ อยู่ใน ช่วง อันนี้ก็อ่าวไทยเนาะพี่น้องอันนี้ก็ เขาเรียกว่าทะเลอันดามันเนาะของเมียนมาเนาะอันนี้ก็เป็นอ่าวเบงกอลนะครับเห็นบ่เริ่มได้หลายชื่อแล้วพี่น้อง ท่านี้ก็ มหาสมุทรแปซิฟิกอีหยังเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ร่องมรสุมนะครับร่องมรสุมก็จะเป็นส่วนนี้พี่น้องครับนี่ถ้าเป็นประเทศไทยเฮาอยู่นี่เนาะภาคใต้ ร่องมรสุมก็คือโซนนี้พี่น้องครับ โซนที่ พัดผ่านสุราษฎร์ลงมานี่พี่น้องครับเป็นแบบนี้นะครับ โซนนี้คือกันครับ ตอนนี้นะครับลมมาหลายทิศเด้ มาจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเฮาเห็นบ่ครับมาจาก ทาง มหาสมุทรแปซิฟิกตรงนี้ครับ นะครับทาง ของเรียกว่าลมฝ่ายตะวันออกเนาะพี่น้องครับอันนี้ ลมมรสุมภาคตะวัน ตกเฉียงใต้จังซี่พี่น้องครับ นี่เห็นบ่มาพ้อกันแต่ว่าฝ่ายตะวันออกนี่ส่งมาแห้งอยู่พี่น้องครับ ส่งมาแห้งครับเห็นบ่ครับ มาก็มาฮอดไสก่อนว่าฮอด เวียดนามสปป.ลาวแล้วก็จะมาเข้าไทยในภาคอีสานตอนบนนะครับ แล้วก็ตอนล่างบางส่วนในทางอุบลเนาะพี่น้องเฮาจังมาเบิ่งกันว่า ฝนสิฮอดเฮาบ่พี่น้องครับขออนุญาตขยายขึ้นมาเด้อพี่น้อง นี่อาทิประมาณนี้พอดีครับเฮาเดินทางกันไปเบิ่งเลยครับ มื้อนี้เป็นการเบิ่งเรดาร์ดาวเทียมของคืนวัน24 25เด้พี่น้องนะครับ24 25นะครับเบิ่งไว้จัก2มื้อนะครับแต่ว่าเวลาเฮาเบิ่งจริงๆแอดมินก็สิเบิ่งไป24 25ฮอด26พุ่นล่ะพี่น้องครับเพื่อไว้จักมื้อหนึ่งนะครับ ขณะนี้วันอังคารที่24ครับตี 4 ตี 5ยังบ่เห็นหม้องใดที่มีลักษณะของ การเกิดเมฆคลุมเด้อพี่น้องครับนะครับ มีแต่ลักษณะของ เขาเรียกว่าลมเนาะลมตะวันออกนะครับเอ้าเดี๋ยวพี่น้องครับมาแล้วพี่น้องครับในช่วงบ่าย 3ของวันอังคารที่24นะครับมื้ออื่นช่วงบ่ายเด้อพี่น้องครับบ่าย 3ว่าซั่น อันนี้มันเกิดเร็วเกิดเขาเรียกว่ามีเมฆคลุมอยู่ทาง ภาคอีสานตอนล่างเด้อพี่น้องครับ ส่วนใดครับพี่น้องครับภาคอีสานตอนล่างก็จะเป็นส่วนอุบลสุรินทร์เป็นจังซี่ครับ อุบลสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษก็ที่อวยมานี่เนาะพี่น้อง จนมาฮอด ภาคกลางก็เป็นพระนครศรีอยุธยาแล้วก็ภาค ออกไปทางอีสานนิดส่วนลมสักเป็นจังซี่พี่น้อง นะครับส่วนที่ วันอังคารที่24บ่าย 3พี่น้อง ส่วนภาคใต้พี่น้องสังเกตว่าครับที่ติดกับเมียนมาเนี่ยชัดเจนเลยว่ามีโอกาสที่จะเกิด ฝนสูงมากโดยเฉพาะทางแถวๆภูเก็ตพี่น้องครับตรงนี้นะครับถ้าแถวๆภูเก็ตตรงนี้คือส่วนใดพี่น้องครับเดี๋ยวเฮาเอาพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ นะครับขยายพิษโตนะครับ นี่ นะครับ ตัวนี้ครับ ถ้าส่วนภาคใต้นะครับขออนุญาตย้ายมาภาคใต้นิดนึงนะครับ ส่วนที่เป็นภูเก็ตพี่น้องครับ ถ้าเป็นภูเก็ตสีแดงๆนี่อยู่หม้องใดพี่น้องอยู่พังงาครับ อยู่พังงาอำเภอเมืองพังงาอำเภอ อิหยังครับพี่น้องครับเดี๋ยวขยายชัดๆก่อนเพราะว่า แอดมินเองก็บ่ฮู้ว่าโซนนี้มันมีอำเภอใดแน่เนาะพี่น้องจังหวัดใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ ครับการขยายมันก็จะเฮ็ดให้เราเห็นแต่ละส่วนพื้นที่ครับ แต่ว่าคอมก็บ่เป็นใจเดี๋ยวนี้หมุนติ้วๆอยู่นี่พี่น้องครับ เนื่องจากการขยายมัน เขาเรียกว่ามันชัดโพดติพี่น้องครับนี่ส่วนที่เห็นพี่น้องครับหลักๆเลยก็คืออยู่ในส่วนของ อำเภอจังหวัดพังงาครับอำเภอ กะปงอำเภอทับปุดอำเภอเมืองพังงาอำเภอท้ายเหมืองครับ ที่เห็นตรงนี้ก็คือตรงนี้ขึ้นไปครับโดยเฉพาะอำเภอเมืองพังงานี่รับเต็มเลยพี่น้องเด้อนะครับขันส่วน อวยมาทางนี้ครับลงมาใต้จังน้อยก็ที่เป็น ในส่วนของตรังใต้ตรังครับพี่น้องตรังอยู่ไสล่ะพี่น้องตรังอยู่นี่พี่น้องครับถ้าตรังอยู่นี่แสดงว่าส่วนของสตูลนะพี่น้องเนาะ เนี่ยสตูลแสดงว่าฝนก็สิมีคือกันครับ ในโซนของภาคใต้พี่น้องครับ แอดมินก็ เบิ่งไว้นะครับส่วนอีสานเฮาตอนล่างเป็นส่วนใหญ่เนาะภาคเหนือก็ประปรายนะครับเบิ่งจากตรงนี้พี่น้องครับ นะครับเดี๋ยวก็สิระบุพื้นที่ให้ครับในช่วงบ่าย 3ครับตามที่เห็นเนาะ4 โมงแลงครับ5 โมงแลงครับ เปิดออกมาครับฝนมันลงมันเข้ามาทางสปป.ลาวผ่านมาทางอีสานตอนล่างผ่านอุบลมาก็จริงครับอุบลบุรีรัมย์ศรีสะเกษเป็นบ่พี่น้องถ้าเบิ่งจากทางนี้ครับอุบลบุรีรัมย์นะครับก็ที่เป็นแบบนี้ครับ นะครับถ้าเขามาทางอุบลนะครับอุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ครับมันก็สิมาแบบนี้เนาะพี่น้อง อุบล ศรีสะเกษบุรีรัมย์ สุรินทร์นะครับนี่อวยมากสิเนาะแต่ว่าบ่ได้หลายปานใดเด้อพี่น้องลักษณะของ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนลิ่นธรรมดานะครับแต่ว่ามันผัดอวยลงมาพี่เด้อพี่น้อง ทางพระตะบองทาง พนมเปญพี่น้องครับส่งที่หนักจักหน่อยในประเทศกัมพูเดียนะพี่น้องครับ อ่ะพี่น้องครับ ก็ในช่วงเวลา6 โมงแลงของวันอังคารที่24ก็ประมาณนี้ครับ1 ทุ่ม 2 ทุ่มครับพี่น้องครับอ๋อนี่เด้ในช่วง2 ทุ่มนี่ ชัดเจนว่าในภาคตะวันออกสิมีฝนอยู่พี่น้องครับในเขตชลบุรี สมุทรปราการชลบุรีนะครับระยองนะพี่น้องเด้อมีโอกาสเกิดฝน ในช่วง2 ทุ่มของวันที่24ครับ3 ทุ่ม4 ทุ่มนะครับเกิดแล้วก็คลุ่มไปพื้นที่พี่น้องครับ เกิด นะครับเกิดในส่วนของภาคตะวันออกพี่น้องครับแล้วก็เคลื่อนที่ขึ้นไปจากระยองชลบุรี ฉะเชิงเทราพี่น้องครับไปทางปราจีนแล้วก็ครอบคลุมถึงภาคกลางในช่วง4 ทุ่มฮอด5 ทุ่มนะพี่น้องครับ ในช่วงเพชรบุรีราชบุรีสมุทรสงคราม สมุทรสาครนะครับแล้วก็ขึ้นไปทางนครปฐมนนทบุรีกรุงเทพปทุมธานีนะครับซึ่งเดี๋ยว นี่ครับแอดมินเบิ่งว่าที่อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนล่างของจังหวัด กาญจนบุรีพี่น้องครับเบิ่งนำกันเนาะนะครับ อันนี้ก็เบิ่งใกล้เคียงกันในวันอังคารที่24ในช่วง5 ทุ่มครับเที่ยงคืนก็เป็นวันพุธที่25แล้วพี่น้องครับป้วนเปี้ยนอยู่แถวภาคตะวันออกกับภาค ในโซนของเหนือชุมพรไปนิดนึงเนี่ยพี่น้องจนฮอด หมดคืนจนฮอด6 โมงเช้า กะที่มีส่ำนี้ครับพอทางโซนอื่น ครับแอดมินก็บ่เห็นครับว่าสิมีฝนมีหยังนะครับ จนมาฮอดช่วงไหนพี่น้องครับ บ่าย 2ครับควบเก้าได้นี่ นะครับแอดมิน เท่าที่เบิ่ง พยากรณ์อากาศมาเนาะพี่น้องครับจาก windy.com นี่ครับ หลักๆเลยนะครับฝนที่เกิดช่วงบ่ายเป็นส่วนใหญ่นะครับยกเว้นช่วงไหนที่ฝนหนักจังที่มีเช้ามีเที่ยงเข้ามาเนาะยามเรือยามคืน นะครับอันนี้เป็นทั่วไปพี่น้องครับนี่เห็นบ่นี่วันพุธ25บ่าย2ครับ ความกดอากาศต่ำอยู่ตรงนี้ครับอยู่เวิ้งนี่แหละอ่าวไทยเฮานี่แหละครับ พิโลกครับ บ่าย2ในวันพุธที่25นี่พิษณุโลกนะครับเหนือพิษณุโลกในโซนอีสานตอนบนเวียงจันทน์พิโลกแล้วก็ติดลุ่มแม่น้ำโขงทางท่าแขกพี่น้อง เดี๋ยวให้สิเบิ่งเด้อพี่น้องมันก็สิเป็นภาคตะวันออกบางส่วนภาคกลางขึ้นค่อนไปทางภาคเหนือแล้วก็อีสานบางส่วนนะครับ ก็ว่าง่ายว่ามันก็บ่ได้ตกหลายดอกพี่น้อง จังอีสานนี่ก็สิ 20-30% เองครับแต่ว่ามันก็ค่อนเข้ามาทางพิโลกเดี๋ยว แอดมินขออนุญาตเบิ่งก่อนถ้าเป็นพิโลกพี่น้องครับ พิโลกมันก็สิอยู่ตรงนี้ครับ มันเป็นส่วนเชื่อมต่อเนาะระหว่าง อีสานเฮาแหมเดี๋ยวเด้อ ขออนุญาต มันอยู่ไสล่ะพี่น้องครับพิษณุโลกโอ้นี่ครับพิโลกเพชรบูรณ์เลยหนองบัวลำพูนี่พี่น้องครับ พิโลกอยู่นี่ครับขอนแก่นอยู่นี่นะครับ แสดงว่าเขตที่ ฝนตกก็คือพิษณุโลกแล้วก็เลยขึ้นมาอีกจักหน่อยก็สิเป็นอุตรดิตถ์บางส่วนได้พี่น้องครับในส่วนล่างๆครับ อาจจะติดไปแต่ว่าโดยส่วนใหญ่จะอยู่ในเขตของ พิษณุโลกครับอำเภอชาติการนครไทยจังซี่พี่น้องครับ อำเภอวังทองอำเภอ เมินมะปรางครับพี่น้องวันพุธที่25ช่วงบ่าย2เด้อพี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ นะครับกะที่อยู่แถวนี้ล่ะนะครับบ่ไปไสไกลนะครับภาคใต้ก็เป็นลักษณะเมฆคลุมทั่วไปครับพี่น้องครับ เอาคือถอยมาไกลเด้อพี่น้องต้องวันที่25บ่าย2พี่น้องครับบ่าย2เดี๋ยวเด้อ เห็นบ่ มันเคลื่อนมาแห้งโพดโทษทีพี่น้องครับกลับมาเวลาเก่าเฮานะครับเดินทางจาก วันพุธที่25บ่าย2ไปเป็น3โมง4โมงแลงครับพี่น้องครับจนฮอด5โมงฝนที่คุมอยู่แถวพิษณุโลกลงมาทางค่อนมาทางอีสานตอนล่างใต้นครราชสีมาลงมาแล้วก็ เอาเขตขอนแก่นของแอดมินก็ได้คือกันเด้นี่พี่น้องครับค่อนขึ้นไปคุมพื้นที่อยู่ประมาณ 50% กว่าๆเหมือนเด้พี่น้องครับแต่ว่ารักษาความแห้งยังบ่ปานใดครับเป็นเพราะมันเป็นจางๆอยู่ แต่ในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ส่วนที่ลงมาทางภาคใต้นะครับบ่ว่าที่เป็น กรุงเทพนครปฐมแล้วก็สมุทรสาครสมุทรสงครามราชบุรีนะครับ ติดแถวมาริดเนาะที่บอกก็จะเป็นเพชรบุรีครับพี่น้องครับ นะครับเบิ่งในบ้านในช่วงวันพุธที่25 5โมงแลงครับตั้งแต่บ่าย2จนถึง5โมงแลงครับฝนตกอยู่ในโซนนี้6โมงแลงครับทุ่มนึงครับ2ทุ่มครับพี่น้องลักษณะฝนกวาดลงมาจากโซนของภาค เขาเรียกว่าอย่างไรพี่น้องครับ จาก ภาคกลางมาทางตะวันออกครับแล้วก็ภาคอีสานตอนล่างหลายจังหวัดคลุ่มขอนแก่นกระโดดคือกันนี่พี่น้องครับขออนุญาตขยับจังหน่อยนิดเด้อนี่พี่น้องครับว่า ในช่วงขอนแก่นหม่องแอดมินอยู่นี่ก็ที่ในช่วงประมาณ วันพุธที่25ช่วง 5-6 โมงแลงเลยพี่น้องครับ ปล่อยเพิ่นมานะครับ ทุ่มนึงครับ2 ทุ่มนะครับเพิ่นก็ที่เคลื่อนตัวลงมาครับ มาทางเขาพังพัตตะบองพี่น้องออกไปทาง กัมพูชาพี่น้องครับภาคใต้พี่น้องถ้าผู้ใดอยู่ภาคใต้ต้องสังเกตเด้อมันที่มาอยู่เรื่อยๆครับในช่วง บ่าย 2ฮอด4 โมงแลงเอ้ยฮอด5 โมงแลงครับแต่ว่าเริ่มสิ มีต่อเนื่องในช่วงไหนพี่น้องหลังเที่ยงคืนนี่พี่น้องสังเกตเด้อนะครับมาช่วง5 โมงทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มมันว่าครับอยู่ภาคกลางและภาคอีสานแล้วที่นี่ในช่วง3 ทุ่มมานี่พี่น้องครับในเขตภาคใต้สังเกตดีๆเด้อพี่น้องครับ ภาคใต้และภาคอีสานตอนล่างส่วนบนเนี่ยมันที่มีเมฆคลุมครับภาคอีสานเริ่มจางออกแต่ว่าภาคใต้เข้มข้นอยู่ที่ชุมพรนครศรีธรรมราชพี่น้องครับจนฮอดตี 1ตี 2ครับ ตี 3ตี 4ชุมพรแล้วก็ค่อนขึ้นไปทางภาคกลางนะครับจนฮอดตี 4ตี 5และ ฝนลักษณะของลมนะครับพัดมาจาก มาจากอ่าวเบงกอนะพี่น้องครับ แม่นบ่ ฝั่งอันดามันเนาะฝั่งอันดามันเบงกอมันอยู่พี่น้องครับโทษที่หลงสนนะครับเบงกออยู่แถวอินเดียพี่น้องครับอันนี้เป็นทะเลอันดามันครับพี่น้องครับแล้วก็อ่าวไทยพี่น้องครับ กะทิดันเข้ามานี่ครับสังเกตว่าฝนกะทิตกอยู่แถวตกชุกนะครับอยู่แถวกรุงเทพมหานครนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็อยู่แถวสวนผึ้งซึ่งเฮากระเบื้องตรงนี้ก็ที่มีสมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรปราการกรุงเทพนครปฐมนนทบุรีในช่วงตี 5ของวันพฤหัสที่26พี่น้องครับ คลิปนี้นะครับแอดมินก็สิมาเบิ่งช่วง วันที่24 25พี่น้องครับ ส่วนวันที่26ก็สิเบิ่งเพื่อไว้สักเต็มมือแล้วกันเนาะท่องช่วงนี้เป็นช่วงเช้าของเช้าวันที่26ครับวันที่26เข้าที่เบิ่งฮอดพุ่นละค่ำพุ่นละพี่น้องครับเบิ่งไปนำกันพี่น้องครับในช่วงนี้ฝนตก7 โมงเช้า8 โมงเช้าอยู่ที่ตรงไหนพี่น้องอยู่แถวๆภาคกลางแล้วก็เปยออกครับจากตี 5มาฮอด8 โมงเปยออกแล้วครับแต่ว่าเคลื่อนขึ้นไปทางใต้พิโลกนิดนึงพี่น้องครับถ้าใต้พิโลกนะครับ เอาไก่เลยพี่น้องพิโลกพี่ใต้พิโลกแสดงว่ามันเคลื่อนที่จากหลายส่วนหลายจังหวัดอยู่ที่พี่น้องจากนครสวรรค์พิจิตรกำแพงเพชรนะครับมาขอนอยู่แถวๆพิจิตรนะครับในช่วง8 โมงเช้าของวันพฤหัสเนาะพี่น้องเนาะนะครับไปต่อกันเลยครับภาคตะวันออกก็มีเลยพี่น้องสังเกตดีๆเด้อ ภาคตะวันออกก็มีอยู่ในชลบุรีในช่วงเที่ยงมหาบ่ายโมงพี่น้องเริ่มก็โตกันอีกแล้วอยู่ทางภาคเหนือนะครับมุมใดพี่น้องครับที่เห็นชัดเจนนี่ครับมุมอุตรดิตถ์มหาพิโลกครับตรงนี้ครับ ตรงว่าวๆตรงนี้ครับ ตรงว่าวก็คืออุตรดิตถ์มหาพิษณุโลกเนาะเนื่องจากว่าฝนนะที่มีอยู่แล้วในช่วงบ่ายของแต่ละมื้อครับ เช่นเดียวกันกับทางภาคใต้นะครับจุดที่ชัดเจนก็คือในโซนของ เทิงภูเก็ตนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเป็นพังงาพี่น้องครับโซนของพังงาสุราษฎร์ธานีบางส่วนพี่น้องครับนี่ครับ นี่ครับ ชัดเจนอยู่ตรงนี้นะครับ ไปต่อกันพี่น้องครับ เอาหนาแน่นขึ้นตัวพี่น้องหนาแน่นขึ้นในช่วงบ่ายโมงบ่ายสองนะครับจาก ภาคเหนือก็มีเลยพี่น้องมีโอกาสมีนะครับภาค เหนือค่อนมาทั้งหมดเลยครับพี่น้องภาคเหนือเนี่ยที่เขาประมาณ 70-80% ของปริมาณฝนนะครับที่จะมีนะครับส่วนภาค กลางนะครับขึ้นมาจากน้อยมาก ขึ้นมานะครับส่วนภาคกลางขึ้นมานี่ นะที่เขาเรียกว่า ฝนบางๆพี่น้องครับมีคือกันเด้ในช่วงไหนพี่น้องวันพฤหัสที่26ในช่วงบ่าย2ครับ ภาคตะวันออกจัดเต็มขึ้นครับชลบุรีระยองจันทบุรีตราดพี่น้องรับเต็มหมดเนาะส่วนภาคใต้ บ่ต้องว่าถึงพี่น้องคลุมทุกทั่วพื้นที่นะครับว่ามาตลอดทุกทั่วภูมิภาคนะครับมีฝนเกือบ 80-90% ครับยกเว้นภาคอีสานนี่ ที่มีบางๆจักหน่อยครับ ในช่วงบ่าย2นี้นะครับบางไงพี่น้องเห็นบ่โบเบเลยหลายหม่องครับนอกนั้นก็เป็นจางๆอันนี้แอดมินให้แค่ 20% เอ้ย 30% แล้วกันเนาะพี่น้องครับในเขตพื้นที่ของภาคอีสานนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็ค่อนไปทางภาคอีสานตอนล่างนะครับพี่น้องครับทางอุบลศรีสะเกษ บุรีรัมย์นะครับสุรินทร์นะครับ วันพฤหัสที่26ช่วงบ่าย2ครับ บ่าย3พี่น้องครับ เคลื่อนที่ไปแล้วครับเคลื่อนที่จากส่วนภาคตะวันตกเคลื่อนออกไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจากบ่าย3มาหาทุ่มหนึ่งพี่น้องครับแสดงว่าผ่านหลายจังหวัดเลยครับบ่าย3มาหาทุ่มหนึ่งผ่านหลายจังหวัดผ่านหม่องใดแน่พี่น้องครับมาเบิ่งกันนะครับก่อนที่จะมาฮอดอีสานเฮานะครับ นี่ครับพัดผ่านหลายจังหวัดเลยครับพี่น้องบ่ว่าที่เป็น เดี๋ยวเด้อนะครับถ้าเป็นแผนที่ประเทศไทยแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ แสดงว่าเฮาก็ต้องเบิ่งลักษณะแบบนี้บ่ว่าจะเป็นอุบล อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีนครสวรรค์นะครับเพชรบูรณ์ชัยภูมิเคลื่อนออกมาทางขอนแก่นพี่น้องครับ มหาสารคามแบบนี้ครับในช่วงเวลา พฤหัสที่26ทุ่มหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับเฮาเบิ่งไปหาสักเที่ยงคืนกับพ่อเนาะพี่น้องวิ่งผ่านขอนแก่นไปในช่วง2ทุ่ม3ทุ่มนะครับออกไปแล้วพี่น้องครับออกไปทางท่าแขกในช่วงเวลาเที่ยงคืนนะครับโอเคเนาะพี่น้องเนาะนะครับแสดงว่าในเขต ขอนแก่นของแอดมินเองนะครับแล้วก็เขตพื้นที่ของแอดมินนะครับที่เบิ้งเมื่อกี้นะครับก็น่าที่เป็นคืนวัน พฤหัสที่26ครับคือพฤหัสที่26นะครับช่วง เขาเรียกว่าช่วงที่ จะข้ามคืนนะพี่น้องครับฝนก็เริ่มเปื่อยออกครับ ก็เท่าที่เบิ่งนะครับ แอดมินยังว่ายังมีฝนเหลืออีกอยู่พี่น้องเพราะหยังวะที่ มีความคุ้นเคยกับเรื่องของ ข้าวออกฮวง นะครับแล้วก็ ช่วงข้าวเหลืองฝนห่ำช่วงที่เกี่ยวฝนห่ำแสดงว่าอาจสิมีฝนแต่ว่าอาจสิห่างกันจักหน่อยเด้อพี่น้องครับเดี๋ยว คนบ้านนากะสิมาเบิ่งอยู่เรื่อยๆว่า โอกาสเกิดฝนของแต่ละ ช่วง แต่ละเวลานะครับ แล้วก็อยู่ในสัปดาห์ใด นะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะหนึ่งละก็มีผลต่อเรื่องของการเก็บเกี่ยวครับพี่น้องครับคันเฮาเบิ่งล่วงหน้าไว้สักอาทิตย์นึงว่าฝนสิตกบ่ตกเฮาก็ฟ้าวเก็บเกี่ยวได้หรือว่า หลีกเลี่ยงสิพี่น้องเนาะแล้วแต่จังหวะของการ เฮ็ดเกษตรเนาะอันนี้เว้าถึงเกษตรกับเรื่องของฝนฟ้าอากาศปนกันไปพี่น้องครับสำหรับผู้เดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับสำหรับ หยุด3มื้อว่านก็ที่หลายคนก็ที่เที่ยวกันอยู่เนาะนะครับเอาเป็นว่าพ้อกันใหม่ในโอกาสต่อไปพี่น้องครับมาเบิ่งนำกัน ในเรื่องของฝนฟ้าอากาศพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องครับสวัสดีครับ